ตำแครอทใส่หัวโคบี้ค่ะทุกคน ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยนะคะ ทุกคนมื้อนี้-2องศา แต่ว่าหนาวหนาว หนาวเข้ากระดูก มาบัดนี้มากินตำแครอทใส่หัวผักกาดนำกันนะคะ มื้อนี้นะข่อยบ่ไปทำงานค่ะทุกคน เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง ว่าเป็นหยังข่อยบ่ไป นี่แหละเห็นบ่ อันนี้ก็ กากหมู กากหมูก็แพงแพง แต่ก่อนน่ะ27โครนตอนนี้37แล้วค่ะ ขึ้นตั้งว่า10โครนเอาโลด แพงคัก ตำแครอทก็แซ่บค่ะ แทนตำบักหุ่ง ใส่หัวผักกาดนิดนึง ทุกคน อันนี้ คันกินในดอกน่ะ มันจะ ค่อยแห้งนะคะ แต่คันกินกับตำบักหุ่งพอดีอะ แซ่บ แซ่บอยู่ ตำแครอท บ่แม่นตำบักหุ่ง ทุกคนแซ่บๆ เหลือตั้งหลายไว้ให้กินมื้อแลง ตอนนี้บ่าย 2 10 นาที พอก่อน ค่ะวันนี้เราก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะ ก่อนอื่นข้อยต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกแล้วก็เขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักส่งกำลังใจมาให้นะคะ ค่ะมื้อนี้ข้อย บ่ได้ไปทำงานค่ะ เนื่องจากว่ามื้อเช้านี้ข้อยตื่นแต่ตี 5เพิ่นน่ะค่ะ ตื่นมาก็ปวดหัวแฮงคักแฮงแน่ก็เลยกินยาแก้ปวดไป2เม็ดนะคะ แล้วก็ นอนพักอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็เลยลงมาข้างล่างเพื่อที่จะมา เตรียมตัว ล้างหน้าล้างตาแล้วก็จะไปทำงานนะคะทุกคน พอข้อย ลงมาฮอดบันไดขั้นแรกนะคะข้อยวินหัวหน้ามืดนะคะทุกคนแล้วข้อยก็ย้านข้อยตกบันไดข้อยก็เลยข้อยย้านข้อยเอาหน้าลงนะคะข้อยก็เลยเอาข้างหลังแหงน รู้อยู่ว่าเจ้าของหน้ามืดวินหัวนะคะแต่ว่า <coughs> ย้านเจ้าของตกบันไดแบบว่าเอาหน้าลงก็เลยแอนหลังนะคะพอแอนหลังแล้วก็เลยล้มค่ะทุกคน ก็เลยล้มเมินมานำบันได เจ็บไปเบิดทั้งตัวเลยค่ะเจ็บก้นเจ็บ สันหลังนำนะคะเพราะว่าหลังน่ะไถกับ บันไดนะคะทุกคน บัดทีนี้ แต่ว่าพ่อใหญ่ก็ยังนอนกรนสอดๆอยู่เด้อค่ะตอนที่ข้อยตกบันไดเพราะว่าเลาก็บ่ได้ยินเสียงนะคะ แล้วข้อยก็เลยนั่งอยู่บันไดแป๊บหนึ่งอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่ามื้อนี้นะคงจะไปทำงานบ่ได้ เลยขึ้นมาข้างบนแล้วก็ ส่งข้อความไปบอกเฒ่าแก่นะคะว่าข้อยปวดหัวแล้วก็วินหัว หน้ามืดตกบันไดนั่นล่ะค่ะ ช่วงนี้สุขภาพบ่ดีอีหลีค่ะพ่อใหญ่ก็บ่สำบายมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะทุกคน นั่นแหละข้อยก็เลยว่าอาจจะเป็นเพราะว่า บ่รู้อากาศหรืออิหยังหรือความเงียบเหงาหรืออิหยังก็บ่อธิบายบ่ถูกนะคะ นั่นแหละมันเกิดขึ้นภายในร่างกายนะคะทุกคน หลายคนก็คงจะบอกว่าไปหาหมอไปหาหมอ ทุกคนข้อยขอบอกว่าไปหาหมออยู่สวีเดนน่ะมันบ่คืออยู่เมืองไทยนะคะข้อยไปรอบหนึ่งน่ะรอบงวดสุดท้ายก็บอกว่าข้อยขาดวิตามินดีนะคะทุกคน นั่นแหละ แล้วการวิงเวียนศีรษะนี่นะ มันก็เกิดขึ้นบ่อยมากนะคะเพราะว่าข้อยน่ะเป็นคนโลหิตจางนำนะคะทุกคน สาเหตุที่เป็นโลหิตจางแต่ก่อนข้อยก็เป็นริดสีดวงทวารนะคะนั่นแหละเพราะข้อยเป็นริดสีดวงแล้วช่วงนี้ก็ มันก็บ่หายดอกค่ะข้อยคิดว่า เพราะว่าเวลาที่มันข้อยกินอิหยังผิดจั่งซี้นะมันก็จะมีอาการคันอยู่นะคะนั่นแหละข้อยเคยเป็นริดสีดวงมาก่อนนะคะแล้วก็โลหิตจางพร้อมนี่ล่ะค่ะคือสาเหตุที่ข้อยวิงเวียนศีรษะนำนะคะแล้วข้อยอาจจะขาดวิตามินพร้อมนะคะร่างกายข้อยก็เลยบ่ดีนะคะนั่นแหละ ข้อยคิดว่าข้อยจะ ลาหยุดจักอีก 2-3 มื้อนะคะ คุยกับพ่อใหญ่อยู่ตอนกินข้าวงายนะคะตอนกิน breakfast แล้วก็บอกว่าไหนๆเธอก็จะใกล้จะ หยุดงานแล้วจะ เลิกทำงานอยู่นี่แล้วบ่ได้ทำงานอยู่นี่แล้วเธอก็บ่ต้องไป เครียดมากกับการทำงานถ้าร่างกายเธอบ่ไหวเธอก็ต้อง หยุดจะต้องอยู่บ้านเราเลยว่าจั่งซี้นะคะก็แม่นความเลานะคะทุกคนถึงแม้ว่าข้อยจะเสียดายเงินก็ตาม แต่ว่าร่างกายเราจะต้องมาก่อนนะคะเพราะว่าเวลาข้อยทำงานน่ะข้อยจริงจังมากค่ะทุกคนข้อยบ่เคยยืนอยู่ซื่อๆบ่เคยนั่งพักนั่งหยังเลยแบบว่า ทำงานอยู่ตลอดตลอดเวลาจั่งซี้นะคะก็จะ พักแต่ยามกินข้าวแล้วก็ยามเข้าห้องน้ำเท่านั้นนะคะนี่แหละข้อยอาจจะเครียดนำที่ทำงานพร้อมตั้งแต่ เฒ่าแก่บอกข้อยว่าให้ข้อย เลิกทำงานนะคะข้อยก็มีความรู้สึกว่า อาจจะ แบบกดดันในใจนะคะข้อยคิดว่าถึงแม้ว่าข้อยจะบอกว่าข้อยบ่เครียดข้อยบ่อันนี้แต่ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นภายในใจก็ได้นะคะทุกคนซึ่งเราก็บ่รู้มันก็เลยเฮ็ดให้เราน่ะปวดหัวหลายอาจจะเป็นเครียดแล้วก็ อันนี้ล่ะค่ะเครียดเฮ็ดให้เราปวดหัวแล้วก็วิงเวียนศีรษะนี่ล่ะค่ะ นั่นแหละเจ้าก็บ่รู้ว่าจะอธิบายจั่งใดนะคะทุกคนแต่ ตอนนี้นะก็คิดว่าจะพักผ่อนนั่นล่ะค่ะพักผ่อนถึง จะเหลือเวลาอีกอยู่แค่เดือนเดียวนะคะ4อาทิตย์ก็จะ หยุดทำงานแล้วบางทีนะ อาจจะ ลาอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะบ่แม่นอาทิตย์หน้าดอกอาจจะเป็นช่วงต้นเดือนมีนานะคะก่อนที่จะอันนี้ นั่นแหละ ทุกคนเวลาเราเป็น แบบจั่งซี้น่ะบ้านเราเขาเอิ้นสารบาดแม่นบ่ทุกคนแบบจั่งซี้ นั่นแหละ ข้อยก็เลยย้านนะคะ หน้ามืดบ่อยขนาดอยู่ที่ทำงานก็คือกันนะคะเวลาที่เราจัดเรียงสินค้าจัดของอยู่ข้างล่างเสียเวลาเราลุกขึ้นจั่งซี้นะคะข้อยก็จะเวียนหัวหน้ามืดบ่อยคือกันนะคะนี่แหละค่ะก็เลยคือเหตุผลที่ข้อยหยุดงานนะคะก็เลยมาเว้าให้ฟังค่ะ ทุกคนขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารัก สำหรับ FC ที่คอยส่งกำลังใจมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย